สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สรุปข่าวการศึกษาในรอบสัปดาห์นะคะ กับคุณกิติพันธ์นาคมงคลและดิฉันพาฝันปิ่นทองค่ะ
สรุปข่าวแรกในวันนี้นะครับกรมการศาสนาครับได้จัดพิธีมอบผ้าไตรพระราชทานนะครับเพื่อนำไปถวายแด่พระสงฆ์ในพิธีเทศมหาชาติเวสสันดรชาดก นายสนธยาคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธีมอบผ้าไตรพระราชทานจำนวนเก้าไตรเพื่ออัญเชิญไปถวายแด่พระสงฆ์ในพิธีเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกและขอพระราชทานพระราชานุญาตผ้าไตรจำนวนเจ็ดสิบหกไตรถวายแด่พระสงฆ์ในส่วนภูมิภาค โดยมอบให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทุกจังหวัดอัญเชิญผ้าไตรพระราชทานถวายแด่พระสงฆ์ในพิธีเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกเฉลิมพระเกียรติที่จัดขึ้นในทุกจังหวัดพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ครับสำหรับในส่วนกลางนะครับกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้จัดพิธีณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้เวลา สิบสามนาฬิกา การเทศมหาชาติเป็นประเพณีสำคัญที่จรรโลงมรดกทางวัฒนธรรมอันสูงค่าให้อยู่คู่กับพระพุทธศาสนาและเชื้อชาติไทยนะครับซึ่งบรรพบุรุษไทยได้ยึดถือสืบทอดและปฏิบัติสืบต่อกันมาแต่โบราณนิยมจัดในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเป็นการรำลึกถึงเรื่องราวในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์เป็นพระเวสสันดรนะครับที่ทรงบำเพ็ญทานบารมีที่ยิ่งใหญ่ที่เรียกว่ามหาทานยากที่ปุถุชนทั่วไปจะทำได้เมื่อผู้ใดได้สดับรับฟังย่อมเกิดสิริมงคลผู้ใดที่จะปรารถนาจะเกิดอยู่ในยุคของพระศาสนา ของพระศรีอริยเมตไตรซึ่งเป็นยุคที่มีความเจริญรุ่งเรืองก็ฟังเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกแล้วก็ฟังเทศมหาชาติยังเป็นการนำความรู้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาและก็ข้อปฏิบัติอันดีงามไปเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตให้สังคมเกิดความร่มเย็นเป็นสุขอีกด้วยนะครับกรมการศาสนาขอเชิญประชาชนทั่วไปร่วมพิธีเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกเฉลิมพระเกียรติโดยพร้อมเพรียงกันเพื่อน้อมเกล้าถวายพระพรชัยมงคลและถวายเป็นพระราชกุศลกับทั้งเพื่อความสุขความสวัสดีและความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตและได้ร่วมการสืบสานโบราณประเพณีอันดีงามให้ดำรงอยู่คู่สังคมไปตลอดนะครับผู้ใดสนใจก็สอบถามไปไปได้ที่กรมการศาสนาครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สอง สอง แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ หรือที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทุกจังหวัดครับ ต่อกันที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับได้เตรียมจัดการประชุมวิชาการเวชศาสตร์และวิทยาการทางด้านผู้สูงอายุนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกครับ นายสุรชัยเบ้าจันยาผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธารณสุขนะครับกล่าวว่าจากการที่ผู้สูงอายุในประเทศไทยเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็วรัฐบาลมีนโยบายเชิงรุกในการส่งเสริมสนับสนุนการเตรียมการรองรับเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุทางด้านสุขภาพสังคมและก็สิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมเพื่อให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพแข็งแรงได้นานขึ้นครับสังคมไทยก็จะเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจสังคมรวมไปถึงในระดับประเทศอีกด้วยนายแพทย์นันทศักดิ์ทันมานวัฒน์ผู้อำนวยการสถาบันเวชศาสตร์สมเด็จพระสังฆราชขอไปครับสมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรผู้เพื่อผู้สูงอายุนะครับที่ได้มีการจัดประชุมในครั้งนี้ซึ่งเป็นเวทีเปิดกว้างสร้างเครือข่ายนักวิชาการและก็ประชาชนที่สนใจทางด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุเกิดการรวมตัวกันพัฒนารูปแบบการดูแลผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะผู้สูงอายุในเมืองที่อยู่แบบสังคมเดี่ยวผิดกับผู้สูงอายุตามต่างจังหวัดนะครับที่ยังมีการรวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนทั้งนี้ประเทศไทยก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยล่าสุดก็มีประชากรผู้สูงอายุประมาณ เก้า ล้านคนครับจากประชากรทั้งหมด หกสิบห้า ล้านคนหรือคิดเป็นร้อยละ สิบสี่จุดห้าเจ็ด ของประชากรทั้งหมดก็มีการเสียค่าใช้จ่ายทางด้านสุขภาพ สี่จุดสาม แสนล้านบาทโดยในจำนวนนี้ร้อยละ สามสิบ หรือว่า หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาทครับเป็นค่าใช้จ่ายสุขภาพของผู้สูงอายุโดยคาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ประเทศไทยก็จะก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบคือมีอัตราส่วนของผู้สูงอายุเกินร้อยละยี่สิบของประชากรทั้งหมดจำเป็นจะต้องมีการวางระบบการดูแลสุขภาพเฉพาะที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุซึ่งรัฐบาลก็มีความห่วงใยในเรื่องดังกล่าวนะครับกับผู้สูงอายุด้วยโดยเบื้องต้นนะครับจะจัดทีมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมได้ลงพื้นที่ดูแลสุขภาพประชาชนผู้สูงอายุถึงบ้านอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวครับทั้งนี้การประชุมวิชาการเวชศาสตร์และวิทยาการด้านผู้สูงอายุกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ สิงหาคมนี้นะครับณศูนย์ประชุมวายุภักษ์โรงแรมเซ็นทราศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะนอกจากนี้ก็มีการประชุมแลกเปลี่ยนความรู้นักวิชาการและก็ยังได้มีการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติให้แก่โรงพยาบาลขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียงขึ้นไปครับที่ผ่านเกณฑ์การประเมินคลินิกผู้สูงอายุคุณภาพของกระทรวงสาธารณสุขประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และนอกจากนี้ก็ยังมีนิทรรศการแสดงพระประวัติสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและพระศาสนกิจและพระเกียรติคุณของพระองค์ผู้ทรงเป็นประมุขสงฆ์ที่มีพระชันษายืนยาวที่สุดในประวัติศาสตร์คณะสงฆ์ไทยครับ
ปัจจุบันปัญหาในเรื่องของยาเสพติดในนักเรียนนะคะยังมีสูงมากทางกระทรวงศึกษาธิการจึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญอีกทั้งยังเป็นนโยบายของรัฐบาลจึงได้จัดโครงการค่ายเยาวชนต้นกล้าต้านยาเสพติดขึ้นโดยมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการมาเป็นประธานในการเปิดงานที่วัดพระธาตุทรายทองจังหวัดลำพูน นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เป็นประธานในการเปิดโครงการค่ายเยาวชนต้นกล้าต้านยาเสพติดที่จังหวัดลำพูนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ วัดพระธาตุทรายทองจังหวัดลำพูนซึ่งจัดขึ้นโดยความร่วมมือของวิทยาลัยเทคนิคลำพูนวิทยาลัยการอาชีพบ้านโฮ่งและวิทยาลัยการอาชีพป่าซางซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีเยาวชนที่ติดยาเสพติดเข้าอบรมทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ คน โดยนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์กล่าวว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจึงได้กำหนดให้เป็นวาระแห่งชาติเพื่อต้องการให้สังคมร่วมกันเอาชนะยาเสพติดได้โดยเร็วเนื่องจากเป็นปัญหาเร่งด่วนที่ต้องรีบแก้ไขเพราะยาเสพติดเป็นบ่อนทำลายในหลายด้านอาทิด้านเศรษฐกิจสังคมการศึกษาเป็นต้นซึ่งการแก้ปัญหายาเสพติดนั้นรัฐบาลจะต้องเพิ่มมาตรการและการทำงานที่เป็นพลังแผ่นดินที่สมบูรณ์แบบให้มากขึ้นโดยให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องต้องมีการทำงานร่วมกันทั้งมาตรการป้องกันการปราบปรามและการบำบัดรักษารวมทั้งช่วยกันติดตามความคืบหน้าและหามาตรการอย่างจริงจังเพื่อแก้ปัญหาโดยเฉพาะพื้นที่ทางภาคเหนือที่ถือว่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ใกล้กับแหล่งผลิตยาเสพติดเพราะฉะนั้นจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือต้องมีมาตรการที่เข้มข้นโดยเฉพาะในสถานศึกษาที่อยู่ติดกับพื้นที่ชายแดน ด้านรัฐมนตรีว่าช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวต่อไปอีกว่าสำหรับการจัดค่ายในครั้งนี้มุ่งหวังให้ผู้เข้ารับการอบรมทุกคนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของยาเสพติดมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและทัศนคติเกี่ยวกับยาเสพติดที่ถูกต้องโดยไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวอีกต่อไปและที่สำคัญต้องเน้นการสอนจริยธรรมและคุณธรรมให้เด็กรู้จักคิดเพื่อได้เป็นกำลังสำคัญในการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดไม่ให้เกิดขึ้นกับประชาชนและชุมชนในพื้นที่ของตนเองต่อไปกศน.เปิดศูนย์อาเซียนศึกษาภาคกลางในจังหวัดชลบุรีนะคะเน้นยกระดับให้นักศึกษาได้เรียนรู้ภาษาอาเซียนให้เพิ่มมากขึ้นพร้อมรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เป็นประธานเปิดศูนย์อาเซียนศึกษาของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยที่จังหวัดชลบุรีโดยเน้นให้ประชาชนทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับภาษาในอาเซียนโดยร่วมมือกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจัดตั้งศูนย์อาเซียนศึกษาขึ้นให้เป็นสถานที่จัดการเรียนการสอนภาษาให้แก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีและประชาชนทั่วไปให้ได้รับการพัฒนาด้านภาษาจีนภาษาอังกฤษซึ่งเป็นภาษาราชการของประชาคมอาเซียนนอกจากนี้ยังได้มีการสอนภาษาในกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนอีกด้วยด้านนายประเสริฐบุญเลืองเลขาธิการกศน.กล่าวว่าในงบในปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก สำนักงานกศน.ได้จัดตั้งศูนย์อาเซียนศึกษานำร่องจำนวน สิบห้า แห่งได้แก่ กรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ เชียงราย ตาก มุกดาหาร หนองคาย นครพนม สุรินทร์ อุบลราชธานี ชลบุรี ตราด เพชรบุรี ระนอง ภูเก็ต และสงขลา นอกจากนี้ได้มีการพัฒนาหลักสูตรภาษาต่างๆขึ้นจำนวนอีก สามสิบ หลักสูตร โดยใช้ระยะเวลาการเรียนตั้งแต่ สามสิบ ถึง สามร้อย ชั่วโมง เพื่อเปิดโอกาสให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และประชาชนทั่วไปได้เลือกเรียนตามที่สนใจ ตามความเหมาะสมของเวลาและอาชีพของผู้เรียน
ต่อกันที่เลขาธิการกศนนะครับได้ลงพื้นที่นิเทศสนามสอบที่จังหวัดชลบุรีนะครับในโครงการยกระดับการศึกษาของนักเรียนให้จบม หก ภายใน แปด เดือนอย่างมีคุณภาพครับก็การสอบในครั้งนี้นะครับก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ นายประเสริฐบุญเรืองเลขาธิการกศนเดินทางไปตรวจเยี่ยมและนิเทศสนามสอบในการจัดสอบประเมินเทียบระดับการศึกษาในระดับสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐานตามโครงการยกระดับการศึกษาประชาชนจบม หก ภายใน แปด เดือนอย่างมีคุณภาพที่สนามสอบโรงเรียนเทศบาลวัดกำแพงอำเภอเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรีซึ่งสนามสอบแห่งนี้นะครับมีผู้เข้ารับการประเมินทั้งสิ้น สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนโดยแบ่งเป็น สิบหก ห้องห้องละ สามสิบ คนขณะที่ผู้ทำหน้าที่เป็นกรรมการคุมสอบนั้นคือครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดอื่นซึ่งการดำเนินการสอบโดยภาพรวมเป็นไปด้วยความราบรื่นไม่พบปัญหาและการทุจริตในการสอบใดๆทั้งสิ้นด้านนายประเสริฐบุญเรืองเลขาธิการกศนกล่าวว่าสำหรับโครงการดังกล่าวนี้เชื่อมั่นว่าจะตอบสนองนโยบายของรัฐบาลได้โดยเฉพาะการมุ่งเน้นสานต่อนโยบายการยกระดับการศึกษาของพี่น้องประชาชนให้มีวุฒิการศึกษาที่สูงขึ้นและเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพอีกทั้งทางสำนักงานกศนก็ยังคาดหวังว่าจะมีผู้ผ่านการประเมินในโครงการนี้กว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนจากทั่วประเทศ เลขาธิการกศนกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าการจัดการสอบการประเมินเทียบระดับการศึกษาในระดับสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐานตามโครงการยกระดับการศึกษาประชาชนจบม หก ใน แปด เดือนอย่างมีคุณภาพนั้นกำหนดให้มีขึ้นจำนวน สี่ ครั้งต่อปีครับขณะเดียวกันก็ยังมีการจัดสอบขึ้นอีกครั้งในเดือนตุลาคมนี้จึงขอเชิญชวนให้นักศึกษากศนที่สนใจครับสมัครรับการประเมินกันได้ ทั้งนี้โครงการยกระดับการศึกษาประชาชนจบม หก ใน แปด เดือนอย่างมีคุณภาพก็จัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้คนที่ทำงานมีความรู้และประสบการณ์การทำงานระดับหนึ่งซึ่งมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนำประสบการณ์ที่มีมาเทียบโอนความรู้กับกศนซึ่งได้กำหนดมาตรฐานการเทียบโอนไว้อย่างชัดเจนและเมื่อได้รับวุฒิการศึกษาม หก แล้วหากต้องการนำวุฒิการศึกษาไปสมัครเรียนต่อในระดับปริญญาตรีก็สามารถทำได้เนื่องจากวุฒิการศึกษาที่ที่ได้นะครับก็ถือว่ามีสิทธิ์และเทียบเท่ากับผู้ที่จบการศึกษาระบบโรงเรียนครับ ทางกลุ่มพัฒนาการศึกษานอกโรงเรียนนะครับก็ได้จัดอบรมพัฒนาศักยภาพครูในการจัดกระบวนการเรียนการสอนกศนครับจัดขึ้นที่โรงแรมขอนแก่นโฮเทลจังหวัดขอนแก่น นายประเสริฐบุญเรืองเลขาธิการกศนเป็นประธานในการเปิดการอบรมพัฒนาศักยภาพครูในการจัดกระบวนการเรียนรู้กศนโดยมีผู้เข้ารับการอบรมกว่า สองร้อยหกสิบ คนจากจังหวัดขอนแก่นชัยภูมิมหาสารคามและอุดรธานีซึ่งเป็นการบริหารจากสถาบันกศนภาคตะวันออกเฉียงเหนือและผู้บริหารจากสำนักงานกศนจังหวัดศึกษานิเทศและครูกศนที่รับผิดชอบจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษานอกระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดซึ่งการอบรมดังกล่าวสืบเนื่องจากเมื่อปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาหรือว่าสมศได้ประเมินคุณภาพภายนอกของกศนอำเภอกศนเขตโดยเป็นการประเมินเชิงพื้นที่ก็ปรากฏว่าผลการประเมินเป็นที่น่าพอใจเพราะว่ามีสถานศึกษาที่ไม่ผ่านการรับรองคุณภาพภายนอกรอบสามเพียงแห่งเดียวเท่านั้นแต่เมื่อวิเคราะห์ผลการประเมินรายละเอียดของตัวบ่งชี้ย่อยแล้วก็พบว่าทั้งสถานศึกษาที่ได้รับรองและไม่ได้รับรองมาตรฐานมีผลการประเมินตรงกันส่วนประสิทธิผลของการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนั้นในบางจังหวัดบางสถานศึกษาก็มีคุณภาพที่แตกต่างกันตั้งแต่ระดับที่ดีมากระดับที่ดีลงไปจนถึงระดับพอใช้และจากผลการประเมินดังกล่าวทำให้ได้ข้อสรุปว่าการที่ครูกศนสามารถออกแบบการจัดกระบวนการเรียนรู้นั้นถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะต้องมีการจัดทำแผนการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับเนื้อหาทักษะการจัดประสบการณ์การเรียนรู้การจัดทำสื่อแบบฝึกต่างๆเพื่อเสริมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้มีการเรียนรู้ได้มากยิ่งขึ้น
สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยนะคะจัดอบรมโครงการเสริมศักยภาพครูกศนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รุ่นที่ หก ขึ้นณโรงแรมราชสุภมิตรจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อที่จะดำเนินการพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพครูกศนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทางสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน จึงได้จัดตั้งโครงการเสริมสร้างศักยภาพครูกศน ที่โรงแรมราชสุภมิตรจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งในครั้งนี้ถือเป็นการอบรมในรุ่นที่ หก แล้วโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาให้ครูกศน มีความรู้และทักษะตามบทบาทหน้าที่ ตลอดจนมีเจนตคติที่ดีต่อการปฏิบัติงานในฐานะครูกศน อีกทั้งยังเป็นการพัฒนาศักยภาพครูกศน ให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพสำหรับการอบรมในครั้งนี้ได้มีวิทยากรมาบรรยายให้ความรู้กับครูกศนหลายท่าน เช่นนายทวีศักดิ์เที่ยงธรรม ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านส่งเสริมมาตรฐานการศึกษานายปรีชาชื่นชนกพิบูลผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาได้ขึ้นบรรยาย เกี่ยวกับการใช้สื่อการเรียนการสอนให้กับครูกศน สำหรับครูกศนท่านใดสนใจสื่อการเรียนการสอนก็สามารถติดต่อขอรับสื่อได้ที่ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาหรือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีเทด ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ เลขาธิการสำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยนะคะได้เป็นประธานในการเปิดการแข่งขันกีฬากศน.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือขึ้นเพื่อคัดเลือกทีมไปแข่งขันกศน.เกมที่จังหวัดหนองคายค่ะ นายประเสริฐบุญเรืองเลขาธิการกศน.ได้แถลงข่าวงานมหกรรมกศน.ครั้งที่สามขึ้นณสนามกีฬาสถาบันพละศึกษาจังหวัดชัยภูมิเมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ผ่านมาว่าการจัดการแข่งขันกีฬากศน.ได้เป็นการส่งเสริมให้เกิดความสามัคคีในชาวกศน.ทุกคนโดยการแข่งขันกีฬากศน.จะจัดขึ้นทุกภาคเหมือนการแข่งขันกีฬาชิงชนะเลิศภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จัดขึ้นที่จังหวัดชัยภูมิแห่งนี้หลังจากนั้นทุกภาคจะไปชิงชนะเลิศระดับประเทศที่งานมหกรรมกศน.ที่จังหวัดหนองคายในวันที่ หกถึงแปด กันยายนที่จะถึงนี้โดยจะมีการแข่งขันกีฬาประเภทวิ่งแข่งกีฬาหลากหลายประเภทอาทิวอลเลย์บอลแชร์บอลเซปักตะกร้อเปตองฟุตบอลเป็นต้นและที่สำคัญปีนี้ก็จะมีการแข่งขันกีฬาคนพิการอีกด้วยค่ะ
ศูนย์วิทยาศาสตร์รังสิตได้จัดงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ เพื่อส่งเสริมให้คนไทยมีระบบการคิดในเชิงเหตุผล แล้วก็เป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นการนำหลักทางวิทยาศาสตร์ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ในวันที่ หกถึงสิบ สิงหาคม ทางศูนย์วิทยาศาสตร์รังสิตได้จัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย ในระหว่างวันที่ หกถึงสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ โดยมีนางกนกพันธ์สุวรรณพิทักษ์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเผยแพร่ทางการศึกษาสำนักงานกศน.นะครับ มาเป็นประธานโดยภายในงานนอกจากจะมีพิธีเปิดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แล้วก็ยังมีการมอบ มอบโล่รางวัลนะครับให้กับนักเรียนในโครงการประกวดภาพวาดส่งเสริมวัฒนธรรมความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่นครั้งที่ แปด ซึ่งทางศูนย์วิทยาศาสตร์รังสิตได้ร่วมมือกับมูลนิธิ เอ็ม โอ เอ จัดขึ้นการประกวดในครั้งนี้นะครับ และก็ได้นำเด็กๆที่ได้รับรางวัลชนะเลิศไปศึกษาดูงานที่ประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย ส่วนทางด้านผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์รังสิตก็ได้กล่าวถึงความเป็นมาของงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ที่ได้จัดขึ้นทุกปีให้บริการการเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เพื่อส่งเสริมให้กลุ่มเป้าหมายมีความรู้มีทักษะมีกระบวนการคิดทางวิทยาศาสตร์สามารถนำวิทยาศาสตร์ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองและก็ครอบครัวได้นะครับอีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นให้กลุ่มเป้าหมายเห็นความสำคัญของการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม จุฬาลงกรณ์ได้จับมือกับคณะกรรมการกลางอิสลามนะครับได้เสนอแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่าฮาลาลไทยแลนด์นะครับเป็นการสแกนฮาลาลผ่านมือถือครับก็ยกระดับฮาลาลไทยสู่ฮาลาลโลกนะครับแล้วก็ในงานประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์ฮาลาล ฮาสิบ สองพันสิบสาม ที่จัดขึ้นในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า สิงหาคมที่จะถึงนี้ครับ ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ร่วมกับคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยและสถาบันมาตรฐานฮาลาลแห่งประเทศไทยได้จัดงานแถลงข่าวหนึ่งทศวรรษศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและงานประชุมวิชาการฮาสิบ สองพันสิบสาม โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วินัยดะลันผู้อำนวยการผู้ก่อตั้งศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและประธานจัดงานพร้อมเสวนาโต๊ะกลมร่วมกับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปกรณ์ปรียากรผู้อำนวยการสถาบันมาตรฐานฮาลาลแห่งประเทศไทยนายสมัยเจริญช่างรองประธานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็พลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่เลขาธิการคณะกรรมการอิสลามแห่งประเทศไทยณห้องกมลทิพย์โรงแรมสุโกศล รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วินัยดะลันผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้เปิดเผยว่าปัจจุบันแม้ผู้บริโภคค่อนข้างมั่นใจตราฮาลาลสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนของสกอทที่ประทับบนผลิตภัณฑ์อยู่แล้วนะครับแต่ก็ไม่สามารถรู้สถานะของตราฮาลาลได้ว่าถูกต้องหรือไม่ดังนั้นทางศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจึงได้ทำการออกแบบระบบการตรวจสอบข้อมูลการรับรองฮาลาลจากบาร์โค้ดด้วยโทรศัพท์มือถือที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android โดยภาพรวมของระบบการตรวจสอบข้อมูลการรับรองฮาลาลจากบาร์โค้ดแสดงได้ดังรูปที่หนึ่งระบบนี้ออกแบบเพื่อ อำนวยความสะดวกและเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้บริโภคที่กำลังเลือกซื้อสินค้าในการตรวจสอบข้อมูลการรับรองฮาลาลของผลิตภัณฑ์โดยผู้บริโภคสามารถใช้โทรศัพท์มือถือระบบปฏิบัติการ Android I หรือว่า iOS นี่นะครับสแกนบาร์โค้ดที่ปรากฏอยู่บนบรรจุภัณฑ์ระบบจะทำการส่งรหัสอ่านที่ได้จากบาร์โค้ดผ่านอินเทอร์เน็ตมายัง web service นะครับที่ติดตั้งอยู่บนเซิร์ฟเวอร์เพื่อค้นหาข้อมูลการรับรองฮาลาลแล้วก็ส่งกลับไปในรูปแบบของ เอ็กซ์ เอ็ม แอล เมื่อโปรแกรมที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือนะครับได้รับข้อมูลแล้วจะทำการแปลงข้อมูลที่ถูกส่งมาเพื่อแสดงผลบนหน้าจอปกติและตราสัญลักษณ์ฮาลาลที่ปรากฏบนบรรจุภัณฑ์ก็มักจะมีขนาดเล็กมากจนไม่สามารถมองเห็นหมายเลขรับรองฮาลาล สิบสอง หลักได้สะดวกครับแต่ว่าบาร์โค้ดของผลิตภัณฑ์ก็มักจะมีขนาดใหญ่เพื่อใช้ในการสแกนด้วยเครื่องสแกนสำหรับการคำนวณค่าสินค้าณจุดชำระเงินดังนั้นระบบนี้จึงไปออกแบบนะครับให้มีการเชื่อมโยงบาร์โค้ดของผลิตภัณฑ์แล้วก็หมายเลขรับรองฮาลาลเข้าด้วยกันซึ่งหมายความว่าผู้บริโภคจะสามารถสแกนบาร์โค้ดของผลิตภัณฑ์ซึ่งมีขนาดใหญ่เห็นได้ชัดกว่านะครับเพื่อตรวจสอบข้อมูลฮาลาลได้ และนอกจากนี้ก็ยังได้ร่วมกันแถลงข่าวการเตรียมความพร้อมในการจัดงาน ฮาสิบ ครั้งที่ หก ขึ้นครับภายใต้ชื่องานการประชุมเชิงวิชาการ ฮาสิบ สองพันสิบสาม โดยจะเชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านมาตรฐานฮาลาลจากทั่วโลกเข้ามาร่วมกันประชุมนะครับรวมทั้งมีการประชุมภาคภาษาไทยเรื่องอิสลามศึกษาวิทยาศาสตร์ฮาลาลในระดับการเตรียมอุดมศึกษาและอุดมศึกษาและงานการพัฒนากฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคมุสลิมอีกด้วยโดยงานนี้ก็จะมีขึ้นในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า สิงหาคมที่โรงแรมสุโกศลกรุงเทพมหานครครับ
สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเปิดโครงการค่ายอาเซียนศึกษา โดยดรวราพรศรีหนาถรองเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษากล่าวว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นผลสืบเนื่องมาจากการที่ประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อันจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไม่เพียงแต่ด้านเศรษฐกิจแต่ยังรวมถึงการเปลี่ยนแปลงด้านวัฒนธรรมสังคมการเมืองและส่งผลต่อวิถีชีวิตของคนในชุมชนซึ่งปัจจุบันมีปัจจัยหลายอย่างในการผลิตผู้สำเร็จการศึกษาระดับอุดมศึกษามีการเปลี่ยนแปลงไปดังนั้นจึงได้จัดทำโครงการค่ายอาเซียนขึ้นโดยภายในงานมีการแสดงวัฒนธรรมของประเทศอาเซียนทั้งสิบประเทศและการร้องเพลงประสานเสียงจากนักเรียนโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งโครงการค่ายอาเซียนจะจัดขึ้นในวันที่ เก้าถึงสิบสอง สิงหาคมนี้รวมเป็นระยะเวลา สี่ วันที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและบ้านไทยลีสุพรรณบุรีสอดเปิดโอกาสให้นักศึกษาประเทศอาเซียนทั้งสิบประเทศเข้าร่วมโครงการทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อเตรียมความพร้อมให้แก่นักศึกษาในการก้าวเข้าสู่อาเซียนโดยมีนักศึกษาที่สนใจเข้าร่วมโครงการทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ คน เป็นนักศึกษาไทย เก้าสิบสี่ คน และนักศึกษาที่กำลังศึกษาในประเทศไทยอีก ยี่สิบหก คน
วันนี้หมดเวลาของรายการข่าวการศึกษาแล้วนะครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการข่าวการศึกษาได้ทางช่อง ETV แห่งนี้นะครับ และที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ETVThai ดอท ที วี
ค่ะหรือที่ YouTube นะคะ slash ETVNEWS THAI นะคะสำหรับวันนี้คุณกิติพันธ์นาคมงคลและดิฉันพาฝันปิ่นทองพร้อมด้วยทีมข่าว ETV ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ